สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกันวันนี้ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ พรุ่งนี้เป็นวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ โครงการเยียวยา ทุกโครงการปิดครับ สามสิบ กันยาโอนเงินเป็นวันสุดท้าย หลัง สามสิบ กันยาปิดครับ ไม่มีการโอน ยังไงครับ คืออะไร ก็คืออย่างนี้นะครับ ตามที่รัฐบาลได้ ดำเนินการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็มีโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ ห้าพันสาม เดือนนะครับ โครงการเยียวยาเกษตรกรนะครับ โครงการเยียวยากลุ่มเปราะบาง นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามพัน บาทนะครับ มีสี่โครงการนะครับ ฝั่ง ผู้อยู่นอกระบบประกันสังคมนะครับ ส่วนผู้อยู่ระบบประกันสังคมก็ไปรับอีก เงินอีกระบบหนึ่งจาก ระบบประกันสังคม นะครับ สิทธิประโยชน์ว่างงานตกงานด้วยเหตุสุดวิสัยก็ไปไปรับเงินจากสิทธิประโยชน์จากหน่วยงานประกันสังคม นะครับ ส่วนพวกอยู่นอกระบบประกันสังคม เยียวยาสี่โครงการที่กล่าวมาก็คือเราไม่ทิ้งกัน นะครับ เยียวยาเกษตรกร บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามพัน บาท และกลุ่มเปราะบางสูงอายุพิการเด็ก สามพัน บาทนะครับ ต่อมานะครับก็ได้มีกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินบ้างด้วยเหตุผลต่างๆ เขาก็ให้ดำเนินการแก้ไขและส่งโน่นนี่นั่นไป แล้วก็ทยอยโอนมานะครับ ทยอยโอนมาในที่สุด ก็เดินทางไป ถึงพรุ่งนี้ สามสิบ กันยายนนะครับ ถ้าใครได้รับเงินโอนก็จะเป็นการโอน วันสุดท้าย หลังจาก สามสิบ กันยายนจะไม่มีการโอนใดๆทั้งสิ้นหยุดไว้ก่อน หรือว่าหยุดไปเลยก็แล้วแต่รัฐบาลนะครับ มันก็มีเกษตรกรนะครับ เกษตรกรมีบางกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินโอน เขาก็พยายามจะโอนให้ได้ ภายใน สามสิบ กันยาเช่น ผู้ที่ยังไม่ส่งเลขที่บัญชี เขาก็บอกให้ส่งหลายรอบแล้วนะครับ ใครส่งก็จะได้รับการโอน และ สามสิบ กันยายนโอนเป็นวันสุดท้าย นอกจากนั้นก็มีการเปลี่ยนตัว หัวหน้าครอบครัวที่เป็นเกษตรกรเสียชีวิต ก็เปลี่ยนสิทธิ์ เอาคนในครอบครัวไปรับ แทนทำนองนี้ ส่งเลขที่บัญชีอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ก็ สามสิบ กันยาก็จะหยุดโอนแล้ว โอนเป็นครั้งท้ายก็จะหยุดโอน ในขณะที่กลุ่มเปราะบางมีผู้สูงอายุบางส่วน ผู้พิการบางส่วนยังไม่ได้เงิน หรือกลุ่มเด็กบางส่วนยังไม่ได้เงิน เพราะอะไรก็ไม่แล้วแต่ ก็แล้วแต่ ก็มีการดำเนินการส่งข้อมูลแก้ไขกันไปกันมา แล้วก็ก็ ขยายเวลาโอนมาเรื่อย แล้วก็จะโอนวันพรุ่งนี้ถ้าใครได้เงินก็จบ หลังจากนั้นก็ไม่มีอีก กลุ่มเปราะบางก็ปิดโครงการไป นะครับ แล้วก็เราไม่ทิ้งกันเขาก็บอกให้ให้ อะไรนะ ผูกบัญชีพร้อมเพย์โน่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับก็โอนมาเรื่อยๆ ในส่วนที่คนที่ยังไม่ได้ผ่านเกณฑ์แต่ยังไม่ได้ ก็ลุ้นพรุ่งนี้ครับใครยังไม่ได้เงินก็เงินเข้าพรุ่งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ใครที่ยังไม่ได้ก็หมื่นห้าเข้าไปเลยสามสิบกันยายนหลังจากนั้น ไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยนะ ก็ปิดเกมไปทั้งหมดก็คือ โครงการเยียวยาทุกโครงการเดินทางมาถึงวันสุดท้ายก็คือสามสิบกันยายนโอนเงินเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากนั้นจะไม่มีการโอนอีกรัฐบาลปิดเกมการโอน โครงการเยียวยา ทุกโครงการที่ได้ดำเนินการมาแล้วครับ สวัสดีครับ